สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับสองนางเอกสาวคู่ขวัญน้องแจนรัศมีน้องแต้วสุกัญญานะคะ นางเอกสาวร้องเพลงเพราะๆนะคะ ฮ้อยใจบั้งไฟแสนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้องแต้วสุกัญญาแฟนเพจนะคะ แจนรัศมีแฟนเพจ แล้วก็คลิปจากน้องแพทพีรพัฒน์แฟนเพจนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์จะโกอินเตอร์แล้วนะคะทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
แห่งบั้งไฟแสนตั้งท่าจำต้องไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปน้ำลงตะละลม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 ตีฝ่าดังมาทองทองตะละลอยลอยไปตกลงใจอายลูกลงทางลายเที่ยวเอาหยงตกตกทาลงบ่สมคำจา โอฮะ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 โอ เอาอย่าตัวยืนหัวยืนหัว พี่น้องสังกับวันเด้อ พี่น้องสังกับวันเด้อ ใจเธอบอกที่บอกบัว หัวใจ ลงเธอหัวใจ